บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คำที่ 601-620 ปลาร้า ป้องกัน ป่าไม้ ปากา ปิ่นโต ปุ๋ยคอก ผงซักฟอก ผักกระเฉด ผักกาด ผักคะน้า ผักชี ผักตำลึง ผักบุ้ง ผ่าตัด ผ้าขี้ริ้ว ผ้าเช็ดหน้า ผ้านวม ผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม ผีเสื้อ